Makes me feel so lonely. Didn't think.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Maplestyle นะคะ วันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น อี พี แรกนะคะ ทุกคนก็จะมีความตื่นเต้นเบาๆกรุบๆพอประมาณนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งหน้านะคะในแบบ everyday look นะ everyday look นะคะอยู่หอยังไงให้ปังนะคะ ด้วยการแต่งหน้าแบบน้อยมากๆนะคะ น้อยชิ้นมากๆ แล้วก็งบนะคะ ทุกคนหลักร้อยเองนะคะ คือถูกมากๆจริงๆ เดี๋ยวจะมาฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนเลยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนเปิ้ลชอบมากๆนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะ ทุกคนเปิ้ลก็ซื้อที่ Eve and Boy เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาลงบำรุงกันต่อนะคะ ทุกคนจะเป็นเจ้าน้องเลอออกซี่ตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นของ Rose Gold นั่นเองนะคะ ใช้ไปเลยสองหยดนะคะ ทุกคน เพื่อความปังปุริเย่นะคะ
Wow.
ต่อไปก็ลง Secret Forest Cream ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนลืมบอกไปนะคะ ว่าเปิ้ลเป็นสาวก Rose Gold นั่นเองนะคะ เออ ก็คือทาไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบชุ่มชื่นผิวมากๆนะคะ ทุกคน ตัวบำรุงก็จะลงไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเปิ้ลขี้เกียจนั่นเองนะคะ <laughs> ลงแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมาลงแบบทาลิปก่อนนะคะ ลงทาลิปอะไร ทาลิปก่อนนะคะ เออ นี่นะคะทุกคนต่อไปจะลงเป็นคิวเพนนะคะ กันแดด Tone Up ตัวนี้เลยนะคะ ซื้อมาราคาประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ ที่เซเว่นคือแบบใช้ดีมากๆทุกคนหน้ามัน bright ขึ้นจริงๆนะคะ ก็แบบทาไปเลยนะจ๊ะ คืออยู่ห้องก็แบบว่าไม่ได้โดนแดดแรงมาก แต่ก็ต้องทาไว้นะคะ ทุกคนป้องกันรังสีจากแสงแดดความสว่างอะไรเงี้ยหน้าจอโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน ให้ดูนะคะโห ดีงามพระรามแปดเวอร์เวอร์นี่นะคะทุกคนมันก็จะ bright ขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนของ Brow It นะคะ ของน้องฉัดไหมไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนอันนี้มันจะเป็นสี Natural Brown นะคะ นี่เป็นสี Natural Brown นะคะทุกคนเออใช่ใช่สีนี้มันจะออกเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วก่อนนะคะเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปก็จะมาแก้มตาปากเลยนะคะ ด้วยลิปสติกแท่งนี้แท่งเดียวนะคะ แล้วก็ทาตาเพิ่มอันนี้อันมานะคะ ทุกคนอันนี้คือขโมยแม่มานะคะอย่าบอกแม่นะคะเออ อันนี้คือขโมยแม่มานะคะ ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ แต่ลิปแท่งนี้ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันลืมไปแล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ก็ทาตาแบบนี้ไปเลยทุกคน จิ้มตาไปเลยจ้า ต่อไปนะคะทุกคนนี่นะคะ เราจะมาใช้สีนี้กันนะคะทุกคนเพื่อความปังปุริเย่สีนี้นะคะ ลงที่ตานะคะ ก็คือทาลิปไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าลืมอัดนะคะทุกคนก็ ใช้ลิปสีเดิมเลยค่ะทุกคนก็คือนั่นแหละใช้แก้มตาปากเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วจะมาเพิ่มข้างในนะคะ ด้วยสีที่เข้มกว่านะคะอันนี้ฟรีมานะคะของ Jolly You Lipstick นะคะ ทุกคนเป็นเออเป็นของแถมมานะคะ ทุกคนแถมมาจาก อะไรสักอย่างลืม ทาเลยนะคะทุกคนข้างใน มันจะเอาสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง อ่ะ ติดฟัน อ่ะ ติดอ่าน อือหือ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ คือจะหมุนเก้าอี้ทำไมก่อน เออ นั่นแหละทุกคน <laughs> เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ finish look แบบแก้มตาปากก็คือลิปสติกนะคะ ทุกคนบอกเลยแค่นี้จริงๆนะคะ ทุกคนคือสวยมากๆนะคะ ยูหอก็ปังได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ไปทำงานต่อไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบนะคะ ทุกคนอยากให้เปิ้ลมาทำอีกเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย